ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้มีโอกาสมาร่วมกันใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้อยู่ในพระธรรมโรมบทที่2ข้อ21ถึง24นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้น่าสนใจมากแล้วก็เป็นบทที่ อาจารย์เปาโลเนี่ยก็เตือนนะเราทั้งหลายด้วยแล้วก็เตือนคนที่ ใช้พระนามพระเจ้าด้วยนะครับ นะพระคัมภีร์ว่าอย่างนี้นะครับบทที่2โรมบทที่2ข้อ21ถึง24นะครับ เขาบอกว่า ฉะนั้น ท่านซึ่งเป็นผู้สอนคนอื่นจะไม่สอนตัวเองหรือ ขณะที่ท่านเทศนาว่าไม่ควรลักทรัพย์ ตัวท่านเองลักทรัพย์หรือเปล่า ท่านผู้ที่สอนว่าไม่ควรล่วงประเวณีตัวท่านเองล่วงประเวณีหรือเปล่า ท่านผู้รังเกียจรูปเคารพ ตัวท่านเองปล้นพระวิหารไหม ท่านผู้โอ้อวดว่ามีธรรมบัญญัติ ตัวท่านเองยังลบหลู่พระเกียรติพระเจ้าด้วยการละเมิด ธรรมบัญญัติหรือเปล่า เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าพระนามของพระเจ้าเป็นที่ดูหมิ่นท่ามกลางคนต่างชาติก็เพราะพวกท่าน อาจารย์เปาโลพูดแรงมากเลยนะครับใน พระธรรมโรมเนี่ยอาจารย์เปาโลเขียนในบทนี้นะครับเขียนให้กับ คนยิวเป็นพิเศษเพราะคนยิวเนี่ย เขามั่นใจและเขาเชื่อว่าเขาเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร และเขาก็เลยคิดว่า เมื่อพระเจ้าทรงเลือกสรรเขาแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนของพระเจ้าจริงๆแล้วเขาก็ นมัสการพระเจ้าด้วยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็ทำบาปแต่เขาไม่ยอมรับ ดังนั้นในบทที่2เนี่ยอาจารย์เปาโลก็บอกแล้วก็เตือนคนยิวในเวลานั้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยข่าวประเสริฐก็ออกมาจากอิสราเอลมาจากเยรูซาเล็มไง ดังนั้นก็เลย บอกว่าท่านซึ่งเป็นผู้สอนคนอื่นจะไม่สอนตัวเองด้วยหรือ พี่น้องครับเราก็คล้ายๆกับคนยิวนิดหนึ่งเพราะว่าเราเองเนี่ยมีหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐเราเชื่อพระคัมภีร์และเราก็ สอนลูกหลานของเราให้เชื่อฟังพระคัมภีร์แล้วหลายครั้งนะเราเองก็หนุนใจพี่น้องหรือเพื่อนของเรา ในแนวของพระคัมภีร์ด้วย ดังนั้นวันนี้น่าสนใจตรงที่ข้อ24บอกว่า พระนามของพระเจ้าเป็นที่ดูหมิ่นท่ามกลาง คนต่างชาติหรือไม่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ก็เพราะพวกเราอยากจะถามว่าจริงไหมพวกเราเป็นคนหนึ่งที่ทำอย่างนี้หรือเปล่าทำให้ชื่อเสียงของพระเจ้าถูกดูหมิ่น นะข้อ24นี่เป็นข้อที่น่าสนใจมากทั้งสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็สำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระองค์และเราก็ ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าด้วยตามพระคัมภีร์ด้วยขณะเดียวกันเราก็บอกคนอื่นด้วยเราเป็นคริสเตียนนะคริสเตียนไม่ทำแบบนี้คริสเตียนไม่ลักทรัพย์คริสเตียนไม่ล่วงประเวณีนะคริสเตียนเนี่ยไม่ไหว้รูปเคารพนะอย่างเงี้ยแล้วเราก็โอ้อวดความเชื่อของเราในข้อ23โอ้อวดธรรมบัญญัติโอ้อวดความเชื่อของเราแต่พฤติกรรมของเราเนี่ยลบหลู่เกียรติพระเจ้าด้วยการ ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยหรือเปล่า ในตอนนั้นอาจารย์เปาโลก็เน้นคนยิวเพราะคนยิวประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะในสมัยอาจารย์เปาโลตอนนั้นน่ะพระคัมภีร์ยังไม่สมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยก็เวลาเขาสอนกันก็จะใช้พระคัมภีร์เดิมแล้วก็ธรรมบัญญัติของโมเสสที่เอามาใช้สอนกันนะจากนั้นเนี่ยอาจารย์เปาโลก็เลยเขียนว่าท่านผู้โอ้อวดว่ามีธรรมบัญญัติตัวท่านเองลบหลู่พระเกียรติพระเจ้าด้วยการละเมิดธรรมบัญญัติหรือเปล่า ก็ตอนนั้นเขามีเท่านั้นเขาก็จากนั้นแต่ตอนนี้สำหรับเราอ่ะเรามีพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์เดิมเรามีครบแล้วและเราก็โอ้อวดความเชื่อของเราว่าเราเชื่อพระเยซูเราขึ้นสวรรค์เราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะได้รับบำเหน็จเราอธิษฐานพระเจ้าจะช่วยเราเราโอ้อวดความเชื่อของเรานะโอ้อวดความดีงามของพระเจ้าซึ่งดีนะแต่เราลบหลู่เกียรติพระเจ้าด้วยการไม่เชื่อฟัง พระวจนะของพระเจ้าหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจเพราะถ้าเราทำอย่างนั้นนะพระนามของพระเจ้าก็จะเป็นที่ดูหมิ่น ท่ามกลางคนไม่เชื่อ ก็เพราะเรานั่นแหละ เราทำตัว ไม่ดีเราทำให้พระเจ้าไม่ได้รับเกียรติไง ฉะนั้นเราสอนคนอื่นเราไม่สอนตัวเองบ้างหรอ เราหนุนใจคนอื่นเราไม่หนุนใจตัวเองบ้างหรอครับเราเตือนคนอื่นเราไม่เตือนตัวเองบ้างหรอครับ ขณะที่เราเทศนาขณะที่เราคุยให้คำปรึกษาขณะที่เราคุยกับเพื่อนว่าเราคริสเตียนไม่ขโมยนะคริสเตียนไม่นินทาใส่ร้ายคนอื่นนะคริสเตียนต้องพูดดีๆนะคริสเตียนจะไม่โกงคริสเตียนไม่ล่วงประเวณีนะคำถามที่เปาโลถามก็คือถ้าเราบอกว่าไม่ควรลักทรัพย์แล้วเราขโมยไหมเราขโมยเวลาพระเจ้าไหมเราขโมยอะไรดีเวลาครอบครัวไหมเราขโมยอะไรดีเราขโมย สิทธิของคนอื่นไหมโอ้อันนี้เราขโมยเกียรติพระเจ้าไหมนี่ก็เป็นลักทรัพย์แล้วก็ลัก ขโมยแหละนะ ขั้นเราเคยสอนคนอื่นบอกว่าคริสเตียนไม่ล่วงประเวณีนะเราไม่มีเมียน้อยเราไม่ผิดประเวณีเราไม่ไปเที่ยว ใช้ เพศเรื่องเพศเป็นเรื่อง ทั่วๆไปไม่ได้เพราะพระคัมภีร์ไม่เคยสอนเราแบบนี้นะครับแต่เราสอนคนอื่นเราบอกว่าคริสเตียนเป็นอย่างนี้เราอวด ความเชื่อของเราแบบนี้แต่ตัวเราล่วงประเวณีไหมพระคัมภีร์บอกว่าเราล่วงประเวณีทางความคิดหรือเปล่าทางสายตาไหมถ้ามือเราทำผิดให้ตัดทิ้งซะถ้าตาเราทำผิดให้ควักออกพระเยซูพูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุนแรงและพระเยซูก็ให้ภาพเปรียบเทียบแบบนี้ว่าเราอย่าทำอย่างนั้นเลยถ้าอะไรเป็นเหตุให้เราทำบาปให้เราเอามันออกซะทิ้งมันไปซะ ดังนั้นเราเองไม่ควรทำอย่างนั้น นะท่านผู้รังเกียจรูปเคารพแต่ตัวเองปล้นวิหารหรือเปล่านะเราเองไม่ชอบรูปเคารพแต่เรามีอยู่ในใจไหม นะบางครั้งเนี่ยรูปเคารพอาจจะไม่ใช่เป็น รูปเคารพจริงๆอาจจะเป็นบางอย่างอาจจะเป็นเงินทองอาจจะเป็นเกียรติยศอาจจะเป็นชื่อเสียงอาจเป็นอำนาจหรือเป็นอะไรก็ตามหรือเป็นหน้าตาของเราก็ได้ที่เรารักมันซะจนแบบโอ้โหทุกอย่างลำบากไปหมดแต่เราบอกว่าเราไม่ได้มีรูปเคารพนะแต่อีกข้างหนึ่งเราอะรักมากกว่าพระเจ้าอีก นะการงานของเราเรารักมากกว่าพระเจ้าอีกธุรกิจของเราอะสำคัญกว่าพระเจ้าอีกด้วยซ้ำไปเราเป็นแบบนี้ไหมอะ ฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ผมอยากจะใช้คัมภีร์ตรงนี้เตือนตัวเองด้วยในฐานะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็เตือนหนุนใจพี่น้องเราเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยว่า เนี่ยเราสอนคนอื่น เราหนุนใจคนอื่นเราให้คำปรึกษาคนอื่นเราชี้ทางให้คนอื่น เราปลอบใจคนอื่น เราจะไม่ปลอบใจตัวเองบ้างเหรอเวลาเราเห็นใครไม่ดีเราอ๋อไม่ทำแบบนี้นะไม่ทำแบบนี้แล้วเราทำไหม ฉะนั้นเนี่ย โดยเฉพาะข้อ23ที่อยากจะหนุนใจเราเป็นพิเศษเราโอ้อวดความเชื่อของเราไงเราบอกพระเจ้าเราดีในงานศพเราพูดความดีงามของพระเจ้า เราไม่ได้พูดว่ามนุษย์ดียังไงแต่เราพูดพระเจ้าดียังไงแม้ว่าเราทำบาปเรายังได้ขึ้นสวรรค์อยู่เลยไหม เราโอ้อวดความเชื่อ แต่ เราลบหลู่เกียรติพระเจ้าด้วยการไม่เชื่อฟังละเมิดตั้งใจ ละเมิดตั้งใจไม่ทำธรรมบัญญัติของพระเจ้าไหม ถ้าเราเป็นแบบนั้นนะพระนามพระเจ้าเป็นที่ดูหมิ่น คนอื่นไม่เชื่อพระเจ้าแถมดูถูกพระเจ้าก็เพราะ เราที่เป็นแบบนั้นหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะหนุนใจเราให้เรารู้ว่าพระเจ้านะ ไม่พอพระทัยถ้าเราเองจะมีชีวิตแบบนั้นนะพระเจ้าจะไม่พอพระทัยมากๆนะ เดี๋ยวค่อยโทรกลับ พระเจ้าจะรังเกียจแล้วพระเจ้าจะตีเราเพราะนี่เป็นบาปเราไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลย นะฉะนั้นหนุนใจเราเชียร์เรานะวันนี้เนี่ยเรารับใช้พระเจ้าเรามีชีวิตวันนี้นะ แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคำถามที่อยากจะให้เราคิดก็คือ เราอะ ทำให้พระเจ้าได้รับดูหมิ่นไหมถูกดูหมิ่นไหม ต้องขอพระเจ้าช่วยเราอย่างนี้จริงๆเลยนะ เราอย่าละเมิด พระบัญญัติของพระเจ้านะ เราจะทำให้คนอื่นดูหมิ่นแบบว่า ไหนเธอโอ้อวดว่ามีความรักแต่เธอไม่เคยช่วยใครเลยแต่ไม่เธอโอ้อวดว่าพระเจ้าเป็นอย่างนี้แต่ไม่เห็นเธอเป็นแบบนั้นบ้างเลย คนอื่นก็ไม่อยากเชื่อพระเจ้าไง ฉะนั้นเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ขอพระเจ้าช่วยเราที่ตลอดทั้งวันนี้เราเองจะคิดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วก็ระมัดระวังเตือนตัวเองที่จะเชื่อฟังพระคัมภีร์ นะเราอย่าเป็นพวก สอนเก่งหนุนใจเก่งแต่เลียนแบบเราไม่ได้ไม่ใช่อาจารย์เปาโลบอกว่าจงเลียนแบบอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าเลียนแบบอย่างพระคริสต์ก็อยากจะหนุนใจเราที่เราเองน่าจะเป็นคนหนึ่งที่พูดกับคนอื่นว่าดูชีวิตของเราสิเพราะเราเลียนแบบพระเยซูคริสต์อยู่ ขอพระเจ้าช่วยเรานะเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาเราขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราด้วยแล้วก็ให้เราตลอดทางวันนี้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าตลอดทั้งวันนี้อยู่ในการดูแลของพระองค์และเราเองจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเพื่อเราเองจะไม่มีชีวิตที่ลบหลู่พระเกียรติของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำและเมตตาด้วยขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงนำพระองค์เจ้าข้าให้เราทำงานให้เรามีชีวิตอยู่ในบ้านอยู่ในสังคมเราจะไม่ลบหลู่พระเกียรติด้วยการละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าและเราจะไม่ทำให้คนอื่นดูหมิ่นพระเจ้าด้วยพระองค์เจ้าข้าจึงขอพระเจ้าทรงให้เราเองเตือนตัวเองในสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราได้สอนสิ่งที่เราได้หนุนใจและเราเองก็จะเชื่อฟังพระองค์ในสิ่งที่พระเจ้าสอนเราด้วย ขอบพระคุณพระองค์ที่เมตตาเราขอพระเจ้าทรงนำด้วยตลอดทั้งวันนี้และตลอดไปที่เราเองจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์เราอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายนะครับให้มีความชื่นชมยินดีในการติดตามพระเจ้าและถวายเกียรติให้พระเจ้าไม่ทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่ดูหมิ่นของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับสวัสดีครับ